สวัสดีครับครับ มาลุ้นตอนสองครับสิบหกเส้นครับ ตอนแรกบ่มีหยังครับ โอ้เป็นเสือแข้งครับ มันจะปลาใหญ่พันแห้ง ลุ้นตอนสองครับหมานบ่โอ้ไว้ก็ลุ้นอยู่ครับ เดี๋ยวพ่อบักใหญ่ๆเบิ่งเป็นแนวใด กระบอนอยู่ครับบอนบ่ถึงมองบ่อีดอกบอนกับตัวละ บ่ใหญ่ดอก มีบอนอยู่ มีหินน้ำก้อน อยากจะได้หมดแล้วครับ ยังเลือกอยู่ครับแถวนี้ คุ้มหน่อย เลือกคักและคุ้มหน่อยแถวนี้ โอ้ ครับเสียงเครื่องครับ ก็ไปหาปูหาปลาขึ้นกันแล้ว โอ้ ว่าเป็นปลาครับ บ่ผาดได้บ่ ผาดจืดจืดจักโตบ่เฮ็ดได้บ่ มันหมดอยู่บ่เนี่ย โอ้ขาด บ่อนมันเป็นยังไงครับอยู่แถวนี้ ขึ้นบ่อนแถวโขดหิน ผมผ่ำผมผ่ำเลยแล้วครับ เอาผมมีมือผาดแล้วครับ ก็ถือมองมัน มาแล้วครับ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  นี่ผาดจนได้ครับผาดจนได้ผาดจนได้ผาดจนได้ นี่เสร็จครับเสร็จแล้ว ปลาโจครับสองโลนี่แหละครับ น่ามันต้องผาด เอ้ยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว อืม ครับโอ้ <laughs> ตอนสองตอนสองตอนแรกว่ามีหยัง มาแล้วครับ ยันหำเพิ่นก็ อัน ว่ายึดวานตรงมีละปลาโจกขึ้นว่าในใจ ปลาโจกสิบหกเส้นนี่ มาแล้วครับประมาณสองโลพุ่นแล้วครับคือ โอ้ย นี่ ครับ แม่บ้านบ่ได้แล้วครับบุนี้ มาครับมันหมานมันหมานรุ่นโตโตต่อไปครับ โอ้ย เธอสิพ่อ ได้จะมีจักตอนละคิดว่า เออ สามมือละกลางมาหนีสามมือละสิบหกเส้นนี่ มาพอจักเถื่อเอามาละครับ ต้องพอละ คิดว่าสิมีประโจครับพูดครับเก็ตมัน มานะครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ยตกขาดอะ โจกไง บตึกบตักเลยครับเมื่อยคือ มันมีครูบ่ครับมันมีครูมันบ่ มีผัวกับเมียบ่เหรอ อ่ะ มันบตึกเลยครับว่าหันนี่ บ่โยนบ่ยั้งเลย เนื้อสีนักๆตึงๆเนี่ยจักหน่อย อ่ะมานะครับมาแล้วถือว่าตัวหนึ่งคุ้มค่าแล้ว คุ้มค่าคุ้มค่าแล้ว โอ้ตัวนี้เนาะ ครับบอด ยานเต้นในหมดนะครับ เพียงได้หมานบ่ปลาเบ็ด <laughs> อึดนะครับช่วงนี้ปลายังก็อึดเบิดแหละครับ หมู่บ้านนี่กลางอยู่หันกัน ในบางโลนี่ละ เน่าเบิด ปลาอัน อัน ปลาย้อน ว่ามันสิถึก ตาย <laughs> กลางวีสองตอนสิเป็นแนวใดบุญอยู่หัน กลาง ลานนี้ไป มีอยู่ในบ่อครับ บ่อนครับเดี๋ยวนี้บ่อนมีแต่บักใหญ่ครับ พออีกนี่เด้อ อย่าลุ้นเด้อครับ น้ำกับที่ไหลเนี่ยครับประธาน ยังอยู่ครับยัง งานเป็นขวานอยู่ครับ ขวานกับหินนะครับโอ้ หนักตึงๆนะครับ เอาหินขึ้นมานำนะครับ อ๋อ โอ้ยทำเป็นปลาขึ้นใหญ่แห้งครับ แม่นหรอกหินครับหนักแห้ง อ่า โอ้จังไรครับ อ้าวว่าธรรมชาติคือเก่าครับ อือหนักยังครับ อ่ะสุดพอดีโอ้ เอา แต่ตัวหนึ่งถือว่า สุดยอดแล้วครับ โอ้ยว่าสิบ่มีหยังครับ เอา อื่นว่ากันไหมครับ เมื่อกี้ละครับผุด โอ้ย ครับปลากับบ่ช้ำมันได้ครับ เอามันหมานครับประมาณสองโลครับสองโลสองโลประมาณสองโลสองผุนละครับ เอามันหมานครับมันหมานมันหมาน ครับ สวัสดีครับหมานละครับวันนี้ มันต้องพลาดละคิดว่า